พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ โดยพระอาจารย์มหาธีระ พระไร้นาม
ทุกวันทุกวัน พวกเราก็มาแสวงหาแก่นธรรมกัน มาฟังธรรมะ มาฟังเรื่องของธรรมชาติ จริงๆแล้วนี่ยิ่งพวกเราพูดธรรมะ เรียนรู้ธรรมะมากเท่าไหร่ พวกเรายิ่งได้เห็นธรรมะมากขึ้นเท่านั้น ธรรมชาติ
บอกว่า
แห่งธรรมที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาพวกเรา มันแสดงความจริงอยู่ตลอด แสดงความเป็นจริง แสดงการไร้เจ้าของ ทุกอาการแสดงความไร้เจ้าของ จะยึดก็โง่ ก็แค่ไม่ต้องไปยึดอะไรมัน ยึดไปก็มีแต่ความโง่ โง่จมเข้าไปในอนันตมิติ ผู้ที่โง่อาศัยอาการใดๆก็แล้วแต่ มันจะจมแช่อยู่ในความโง่แบบนั้น ไม่จบไม่สิ้นเลย มารู้แบบนี้ก็ไม่รู้จะโง่ไปทำไม เพราะโง่ไหลจมไหลยึดมานานแล้ว ถ้าพวกเราเห็นว่าทุกการยึดอาการมันคือความโง่ เนี่ยพิจารณาทุกอย่างให้เป็นความโง่ยึดทั้งสิ้นน่ะ ที่มันจะคลายมันจะทิ้งมันจะไม่โง่ยึดสิ่งใด ด้วยหลักธรรมข้อเดียว คือจะไม่โง่ยึดสิ่งใด ทำไมถึงไม่ต้องโง่ยึดสิ่งใด เพราะว่าคำตอบของการไม่ต้องยึดสิ่งใดคือพวกเราไม่ต้องไปมีรูปร่างหรอก พวกเราเป็นธาตุที่ไม่ต้องมีรูปร่างอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างใดๆมาตั้งแต่แรก ไม่จำเป็นต้องไปยึดให้มันมีรูปร่างขึ้นมา ของมันไม่ได้มีรูปร่าง จะไปยึดให้มันมีรูปร่างไปทำไม <coughs> ทำให้พวกเรามาเสียเวลาที่จะมาปล่อยวางมัน แรกเริ่มมันก็ไม่มีรูปร่าง ไปยึดให้มีรูปร่างก็เสียเวลา <coughs> ทำให้ เนิ่นช้าทำให้พวกเราต้องมาฝึกวิชากันมากมาย วิชาที่จะปล่อยจะวางกัน ทั้งๆที่ ไม่ต้องไปยึดตั้งแต่แรกมันก็จบแล้ว เหมือนเริ่มต้นก็ ถูกสอนว่าไม่มีอะไรเป็นเรา เริ่มต้นก็สอนลงไปเลยว่าเราไม่มีรูปร่างเราไม่ใช่มนุษย์ เมื่อเริ่มต้นได้คำตอบแล้ว มันไม่ต้องไปปฏิบัติด้วยรูปแบบใดๆเพื่อไปปล่อยไปวางไปแก้ไปสร้างรูปแบบวิธีการปล่อยวางมากมาย มันเริ่มต้นมันก็วุ่นวายแล้วอ่ะ มันกับเราเริ่มต้นก็เดินออกจากบ้านไปนั่งรถทัวร์ไป เรื่อยๆนั่งรถเมล์ไปเรื่อยๆนั่งรถสองแถวไป นั่งรถไปเรื่อยเลย แล้วท้ายก็บอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วกลับบ้านดีกว่า <coughs> เราก็ต้องมาหาทางกลับบ้านอีกแม้จะกลับยังไงทีเนี้ย จะเดินดีไหมจะว่ายน้ำจะนู่นนี่นั่นดีไหม <coughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาหาทางอีกมากมายเลย เพื่อจะได้กลับบ้าน เราไม่ต้อง ออกจากบ้านตั้งแต่แรกก็จบแล้ว ออกไปแล้วก็หาทางกลับ สู้ไม่ต้องออกไปไหนอะไรดีแล้ว แล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยว่าที่ไปข้างนอกเจออะไรบ้าง รู้เมื่อไหร่ก็จบกัน ไม่ต้องไป หาหนทางกลับบ้านให้มันยากให้มันลำบาก เนี่ยผู้ที่มีปัญญาท่านชี้แบบนี้ไปเลย ชี้ให้พวกเราได้เข้าใจไปเลย เข้าใจแล้วก็จบกัน ไม่ต้องไป ทำอะไรมากกว่านั้นหรอกเข้าใจต่อไปเข้าใจแบบนี้แหละเข้าใจต่อไป มีคนมาเล่าให้ฟัง ว่าการออกไปนอกบ้านจะไปเจอนู่นนี่นั่นเขาเล่าให้ฟังหมด เรามีหน้าที่อยู่บ้านนั่นแหละแล้วก็ฟังเข้าใจว่าโอ้ข้างนอกไม่มีอะไรเลย อ๋อถ้างั้นไม่ไปดีกว่าจบแล้ว ใครยอมรับตรงนี้ได้ก่อนคนนั้นก็ สบาย <coughs> ไม่ต้องไปเรียนรู้อะไร <coughs> ไม่ต้องไปเรียนรู้วิธีการอะไร แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ ฟังต่อไปเข้าใจต่อไปแค่นั้นเอง นี่คือ วิธีการ ที่ชาญฉลาด แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือไปออกไปเลยออกไปเที่ยวเลย ไปเที่ยวไปหลงให้วุ่นวายไปซะ อยากวุ่นวายดีนักไปเที่ยวซะไปหลงซะไปวุ่นวายซะ แล้วค่อยหาทางกลับมาให้ได้นะ กลับมายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องหาทางเอง อันนี้มันวุ่นวายมาก ก็ต้องมีวิธีการที่จะ เดินกลับมา ด้วยวิธีการมากมายอีก สร้างรูปแบบวิธีการเดินกลับด้วยวิธีการ มากมาย สุดท้าย ก็กลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิม ออกจากบ้านไปเพื่อได้กลับบ้าน แล้วจะออกไปทำไม เนี่ย ออกไปเพื่อเรียนรู้ ถ้าเรียนรู้ไปเลยล่ะไม่ต้องออกบ้านเรียนรู้ไปเลยอยากเรียนรู้ก็เรียนรู้ไปเลย ไม่จะเล่าให้ฟัง อันนี้มันง่ายกว่า มันบริบูรณ์กว่า ผู้ที่ ได้ฟังความรู้แบบนี้ ย่อมได้ปัญญาเต็มเร็วนั่นเอง ความจริงที่ ปรากฏอยู่ตอนนี้เสมอทุกครั้งที่กำลังปรุงแต่ง มันจะเห็นอนัตตา ชัดเจนอยู่กับเราตลอดเลยทุกครั้งที่ปรุงแต่ง มันชัดเจนมาก แต่ถ้าไม่ปรุงแต่งมันก็ไม่เห็น ให้มันปรุงแต่งไปเหอะ ให้มันพูดไปเหอะเสียงเนี่ยมันชัดมาก เพราะไม่มีขณะจิตใดที่พวกเราไม่คิด ก็จงอาศัยความคิดนี่แหละที่มันปรากฏอยู่ตอนนี้นี่แหละเป็นเครื่องรู้ของจิต มีสิ่งที่ปรากฏอยู่ตอนนี้เป็นเครื่องรู้ของจิต ก็เสียงนี่แหละเป็นเครื่องรู้ของจิต เห็นแค่นี้ ธรรมะมันแสดง ความเจ็บคอ มันแสดงความจริง ทุกวันทุกวัน มันแสดงให้เราได้เห็นทุกขณะแหละ ยิ่งพูดธรรมะก็ยิ่งเห็น ยิ่งพวกเราปรุงแต่งอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละยิ่งเห็นเลย เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นเครื่องรู้ของจิตมันเป็นสิ่งถูกรู้ของจิตมันเป็นเครื่องมือ ที่จิตของพวกเรา รับรู้ แล้วก็เรียนรู้ โดยที่ไม่ต้องไป <coughs> ไปฝึกอะไรให้มันยากให้มันลำบาก เพราะธรรมมันแสดงอยู่ต่อหน้าต่อตาตลอด กว่าจะมารู้ว่าธรรมมันแสดงอยู่ต่อหน้าต่อตาตลอด หลงแล้วหลงอีก หาทางแล้วหาทางอีก แต่พอรู้แจ้ง มันกลับรู้ว่า มันไม่ได้เป็นอะไรเลย ทุกอย่างมันปรากฏ ให้จิตได้รู้อยู่แล้ว ทุกอย่างมันแสดงความไร้เจ้าของให้จิตได้รู้อยู่แล้ว ทุกอย่างมันเป็นอนัตตาให้จิตได้รู้อยู่แล้ว มันบริบูรณ์อยู่แล้ว มันมีอยู่แล้ว ศีลก็อยู่ตรงนี้ คือความเป็นปกติที่มันจิตมันรู้อยู่อย่างนี้ สติก็คือมันรู้อยู่อย่างนี้ สมาธิก็คือมันตั้งมั่นรู้อยู่อย่างนี้ ปัญญาก็คือมันเห็นความจริงอยู่แบบนี้ว่ามันไร้เจ้าของแบบนี้ ความรู้แบบนี้ไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปอยากได้ ไม่ต้องไปศึกษาเพื่อหาความรู้แบบนี้ ธรรมชาติมันรู้ของมันอยู่แล้ว พามันรู้แบบนี้ เดี๋ยวจิตมันจะจัดการของมันเอง มันรู้ของมันแล้วมันเข้าใจของมันวางของมันเอง <coughs> มันจริงอยู่แบบนี้ตลอด ความจริงอยู่แบบนี้ตลอด นี่แหละ ที่พวกเราไม่ต้องไปดิ้นรนแสวงหา ธรรมทั้งหลายมีอยู่แล้วที่จิต มันมีอยู่แบบนี้ <coughs> คือมันไม่ต้องไปอยากรู้มันหรอก เพราะเมื่อมีพวกเราไปอยากรู้ <coughs> มันจะสร้างความคิดไปเรียนรู้ทันที มันไม่ต้องไปอยากเรียนรู้ เพราะมันจะรู้ได้เมื่อพวกเราสังเกตอยู่ข้างใน มันจะรู้เอง เหมือนกับเราพาเด็กน้อยคนหนึ่ง <coughs> พาเด็กน้อยคนหนึ่งไปยืนดูทุกอย่างบนยอดเขา <coughs> พวกเราไม่ต้องไปโม้ไปพูดอะไรมากหรอก เด็กน้อยมันมองปุ๊บมันก็รู้เอง ว่าอ๋อบนยอดเขาเป็นแบบนี้ มันจะรู้เองเด็กนะไม่ต้องไปบอกหรอกว่านี่คือยอดเขานะลูกเขารู้แล้วว่านี่แหละคือยอดเขานะ นี่คือบันไดนะลูกไม่ต้องไปบอกเราเขารู้แล้วว่านั่นแหละคือบันไดอ่ะ พวกเรา <coughs> สอนจิต <coughs> ด้วยการที่พวกเราไปคิดไปจำแทนที่จะให้จิตมันรู้เอง พวกเราก็เลยกลายเป็นว่า ไปเข้าใจว่าตัวเองเป็นจิต ตัวเองเป็นผู้กำลังทำความเข้าใจจริงๆ ผู้รู้ผู้แจ้งจริงๆ <coughs> มันถูกบดบังอยู่ต่างหาก มันถูกบดบังด้วยการปรุงแต่งอยู่ต่างหาก ไม่ต้องไปสอนอะไรจิตหรอก พาจิตไปเห็น หน้าที่มีแค่นี้ พาจิตไปรู้ตามที่มันเป็น <coughs> เมื่อพวกเรากำลังพูดกำลังคิดก็ให้จิตรู้เนี่ย ก็คือให้รู้ว่ากำลังพูดอยู่เนี่ย คิดอยู่เนี่ย ขณะที่มีเสียงอะไรมากระทบก็ให้รู้อยู่เนี่ย รู้ว่ากำลังรู้อยู่ นี่คือการพาจิตไปรู้ พาจิตไปรู้ ไม่ต้องไปอธิบาย ไม่ต้องไปพาก หรือถ้าเกิดจะอธิบายก็ให้รู้ว่าอธิบาย พากอยู่ก็ให้รู้ว่าพากอยู่ เพราะจิตมันจะได้เห็น เมื่อจิตมันเห็นว่าที่พากอยู่นี่ก็ไม่ใช่จิต เฮาที่รู้อยู่นี่ก็ไม่ใช่จิตอีก เดี๋ยวจิตมันจะคลายเอง มันจะปล่อย มันจะโปร่งขึ้นมาด้วยธรรมชาติของเขาเอง <coughs> ผู้ที่เข้าใจจิตเท่านั้น จึงจะสอนวิธีการพ้นจากวัฏฏะได้โดยง่าย ผู้ที่ไม่เข้าใจจิต ย่อมพยายามที่จะอธิบาย ย่อมมีวิธีการมากมายเพื่อให้จิตได้เข้าใจ เพื่อให้จิตได้คลาย เช่น พยายามที่จะฝึกด้วยรูปแบบมากมายเพื่อหวังว่าจิตมันจะรู้แจ้ง จะไปฝึกอะไร ก็ในเมื่อจิตมันรู้ทุกอย่างได้ด้วยธรรมชาติของมัน มันสามารถทำความเข้าใจได้ด้วยธรรมชาติของเขา แค่พาเขาไปรู้ไปเห็น ตอนนี้แค่นั้นเอง ตอนนี้พูดอยู่ ก็พาเขามารู้ไอ้ที่ภาคอยู่ตอนเนี้ย ให้เห็นในตัวภาคอยู่เนี่ย ภาคอยู่ก็ให้จิตมันรู้อยู่ว่าภาคอยู่ บรรยายอยู่ให้จิตมันรู้ว่าบรรยายอยู่ เนี่ยมันหัวเราะมันขำ มันมีอาการอะไรก็ให้มันรู้ว่ามันมีอาการอย่างเงี้ย พามันไปรู้ เดี๋ยวมันจัดการของมันเองจิตน่ะนะ มันเป็นธรรมชาติที่มีชีวิตของมัน มันรู้ทุกอย่างได้ด้วยธรรมชาติของมัน มันไม่ต้องไปพยายามอยากไปรู้อยากไปเข้าใจหรอก มันรู้มันเข้าใจได้โดยธรรมชาติของมันจิตนะ จิตเป็นธรรมชาติที่เป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งอัศจรรย์ มากด้วยตัวของตัว เป็นมหาเหตุมหาปัจจัย ยิ่งกว่าซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ ยิ่งกว่าพลังงานทุกประเภท เป็นทุกอย่างของทุกสิ่ง นี่อย่าหลงเข้าใจว่าจิตเขาเป็นธาตุที่ เขาไม่ได้ เขาว่างๆไม่มีอะไรไม่ใช่ จิตคือเนื้อธาตุต้นกำเนิด ธาตุต้นกำเนิดเนี่ยมันคือทั้งหมดเลยนะมันคือผู้สร้าง เป็นมหาเหตุมหาปัจจัยนะ ไม่ใช่ของหยาบ ไม่ใช่ว่างไม่มีอะไร คำว่าว่างไม่มีอะไร คือมันว่างจากอาการ อันเป็นนาม อาการคิดนึกอารมณ์จดจำรับรู้เนี่ยแหละมันว่างจากอาการเหล่านี้ มันไม่ต้องการหรอกอาการหยาบๆแบบนี้จิต <coughs> จิตอันเป็นธาตุต้นกำเนิดไม่ได้ต้องการของหยาบ มันเป็นของละเอียด ผู้ที่โง่เขลา ย่อมไม่เข้าใจ <coughs> ผู้ที่แตกฉานเท่านั้น <coughs> จึงจะรู้ได้โดยง่าย เพราะงั้นนี่ผู้ที่แตกฉานจึงจำเป็นต้องมาแสดงความรู้แจ้งนี้ให้ผู้ โง่เขลาได้รู้กัน เนี่ยผู้นั้นมันมีโง่เขลาหรือแตกฉาน จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีทั้งโง่เขลาและแตกฉาน แต่ก็แค่เล่าให้ฟัง ว่าเสียง ที่อ้าปากพูดอยู่เนี่ย มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงหรอก อุปมาอุปไมยให้เข้าใจเข้าใจแล้วก็ทิ้งมันไปนั่นเอง อธิบายเนื้อหามาเพื่อทำลายเนื้อหาทิ้ง ไม่ใช่อธิบายมาเพื่อมันมีตัวตนแล้วไปแบ่งแยกมันไม่ได้มีตัวตนแล้วไม่ต้องไปแบ่งแยก มันไม่เคยมี อธิบายเพื่อให้เข้าใจแล้วก็ทิ้งมันไป ง่าย นี่คือ ธรรม ที่ มันแสดงความง่าย อยู่ต่อหน้าต่อตาพวกเราตลอด <coughs> ความบริบูรณ์ไพบูลย์ทั้งหลายก็มีอยู่แล้วกับพวกเราตลอด จะว่าไปแล้วนี่ ทำยังไงถึงจะใช้ทรัพยากรบนโลกใบนี้ มาแปรสภาพให้เสียงธรรมะนี้ดังเข้าไปในจิตพวกเราจบง่ายๆแค่นี้เลย เดี๋ยวจิตมันจะซึมซับแล้วก็แจ้งเอง มันแค่นี้จริงๆมันไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย ทำยังไงจะแปรสภาพ ทุกอย่าง แปรสภาพทุกอย่างเลยให้กลายเป็นเสียงธรรมะให้หมดเลย แค่นี้แหละ แปรสภาพได้เมื่อไหร่ก็จบกัน <coughs> พระอาจารย์จึงต้อง ค่อยๆค่อยๆสร้างเหตุปัจจัย ให้ พวกเราได้แปรสภาพ เนี่ยเหมือนร่างกายเนี่ย แปรสภาพร่างกายนี้ให้กลายเป็นเสียงธรรมะ ที่มันซึมเข้าไปในจิตของพวกเรา แปรสภาพเครื่องมือ เทคโนโลยี วัตถุธาตุ ให้กลายเป็นเสียง เข้าไป ตั้งอยู่ในจิตพวกเรา ด้วยรูปแบบเทคนิคที่ โลกใบนี้มันเป็นอยู่แล้ว กลืนทุกความรู้นี้ ให้พวกเรากลืนทุกความรู้นี้ เข้าไปสู่จิต ด้วยรูปแบบแห่งการแปรสภาพมากมายนั้น <coughs> ผู้มีปัญญา ย่อม รื่นเริงในธรรมทุกลักษณะ ด้วยรูปแบบเทคนิคที่ ไหลไปตามกระแสโลกนั่นแหละ แต่มันเป็นกระแสแห่งปัญญาแทน กระแสแห่งโลกมันเป็นกระแสแห่ง ความเป็นตัวเป็นตน แต่ กระแสแห่ง <coughs> กระแสของจิต ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาเนี่ย มันไหลไปกับกระแสของโลกที่มีตัวตนนั่นแหละ แต่มันเป็นเนื้อแห่งปัญญา ที่ไหลไป ซึมซาบเข้าไปทุกอนู แห่งกระแสแห่งความเป็นตัวเป็นตนทั้งหลาย เพื่อให้ พวกเราได้ค่อยๆซึมซับ กระแสธรรม ที่มันไร้ตัวตน พวกเราจะรู้สึกถึง ความ แปลกใหม่ พวกเราจะซึมซับได้เองรับรู้ได้เองด้วย กระแสแห่งธรรมชาติแห่งจิต ที่มันกำลังโหยหาความรู้แบบนี้อยู่แล้ว เรียกว่าเทคนิคอันแยบคาย เนี่ยวิถีที่แยบคาย ที่ เข้าใจโลก ถ้าเข้าใจโลก ด้วยความบริบูรณ์เหมือนกับว่า รู้ว่าทั้งหมดมันอยู่ในกำมือ เอ้ยจะไปกังวลมันอยู่ในกำมือ มันอยู่ในกำมือแล้วอะไร มันจะเป็นแล้วนะ เดี๋ยวถ้าพวกเราเพียงแต่ มีความบริบูรณ์อยู่อย่างเนี้ย เรียกว่า รู้แจ้ง เมื่อพวกเรารู้แจ้งนะมันทุกอย่างมันจะบริบูรณ์เองอะ รู้แจ้ง รู้แจ้งในลักษณะที่เรียกว่า แตกฉาน ในลักษณะที่เรียกว่า มันจบแล้ว รู้ว่ามันจบ รู้เต็มหัวใจว่ามันจบ มันไม่มีคำว่าไม่จบ มันได้ มันไม่มีคำว่าไม่ได้ ทุกอย่าง มันไม่เคยมีอะไรเลยมาตั้งแต่แรก มันมีขึ้นมาเพราะ ไปให้ค่าว่ามีทั้งที่ให้ค่ายังไงก็ไม่มีหรอก เรียกได้ว่าธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมไม่เคยมีตัวตน และธาตุทั้งสี่นี้ก็ไม่มีวันรวมกันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้ ขันธ์ห้านะไม่เคยมีตัวตน และไม่มีวันที่ขันธ์ห้าจะรวมกันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้ ธรรมะไม่เคยมีตัวตน และไม่มีวันที่ธรรมะมากมายจะรวมกันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้
เออฟังเลย
นี่มันจริงอยู่แบบนี้
ต้องเอาจอไว้จอไม่
ความจริงแบบนี้คืออะไร
อันนี้ไว้นี่
คือความที่มันไม่ต้องไปเป็นอะไรไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรเลยที่มีตัวตนอยู่จริงสักอย่าง มีแต่โลกไปเห็นว่ามันมี เราก็อาศัยความที่โลกเข้าใจว่ามันมีนั่นแหละ ชี้เขาเห็นว่ามันมีอยู่ตรงไหน เมื่อโลกเขาเห็นว่าเอ้าที่เขาเคยเข้าใจว่ามี แท้จริงมันไม่มีเหรอ เขาจะเริ่ม เกิดความรู้ มันจะทำลายความรู้เดิม เรียกว่ามันดับสัญญา สัญญาที่เคยเห็นว่ามันมี สัญญามีนั้นมันโดนดับโดน พังทลายลงไป มันจะเกิดความรู้ใหม่ขึ้นมาไม่ได้สูญเสียความรู้เดิมที่มันถือครองว่ามีนั้น เมื่อได้สูญเสียความรู้เดิมที่เคยมีอยู่นั้น มันก็น้ำตาร่วงน้ำตาไหลได้สูญเสียไปแล้ว มันคิดว่ามันได้สูญเสียแต่โดยแท้จริงมันไม่เคยสูญเสียอะไรมาตั้งแต่แรก ความรู้ที่รู้สึกถึงความสูญเสียนั้นมันน้ำตาไหลมัน โล่งมันเบามันอัศจรรย์มันได้ทิ้งทุกอย่างมันปล่อยมันวาง แต่ความรู้นั้นเป็นเพียงแค่ อาการหนึ่ง ซึ่งบ่งบอกให้รู้ว่า ได้สูญเสียตรงนั้นไปแล้ว แต่ความรู้ที่แท้จริงมันกลับเป็นความรู้ที่ว่า มันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาตั้งแต่แรกเลยนี่ มันไม่เคยเป็นอะไรและมีอะไร มันไม่เคยมีภวะและวิภวะ ความมีความไม่มีมาตั้งแต่แรก เนี่ยความรู้แบบเนี้ย มันหมดกัน มันหมดไม่เหลือเลย ความรู้ที่หมดแล้วไม่เหลือแล้วบริบูรณ์แล้วแบบนี้ มันทำให้พวกเราได้ประจักษ์ว่ามันไม่เกิด แต่ใครล่ะจะกล้าทิ้งความรู้แบบนี้อีก เพราะความรู้แบบนี้ มันไม่ได้เป็นไปเพื่อ พาทุกดวงจิตพ้นเลย ใครล่ะจะแผ่ความรู้แบบนี้ ความรู้ที่ไม่ได้เป็นอะไรนี้ออกไปได้ เพราะมันไม่มีอะไรแล้วมันแผ่ออกไปไม่ได้ มันต้องทิ้งความรู้แบบนี้ไปอีก เมื่อทิ้งความรู้แบบนี้ออกไปมันจึงสามารถที่จะ แผ่ความรู้แบบนี้ออกไปสู่ทุกดวงจิตได้ เพราะความรู้แบบนี้ก็เป็นแค่จุดจุดหนึ่ง ในเนื้อแห่งความไม่ได้เป็นอะไรนั้น แผ่ความรู้แบบนี้ออกไปอย่างเนื้อจิตทั้งหลาย อันเป็นเนื้อเดียวกัน ให้มารู้เนี่ย ถึง ความรู้นี้ในจุดจุดนี้ ซึมซับซะ ซึมซับความรู้นี้ในจุดนี้ซะ แผ่มันออกไป แปลสภาพเนื้อธาตุทั้งหลาย ให้เป็นความรู้เช่นนี้ทั้งหมดเลย นี่ความรู้แบบนี้เรียกว่ามหายิ่งใหญ่ เป็นความรู้ที่ยิ่งใหญ่ มันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน มันก็เป็นอีกความรู้หนึ่ง ลองทิ้งความรู้นี้ไปอีกรอบหนึ่งสิ แล้วมันจะรู้ว่ามันจบแล้ว ความรู้ที่จบแล้วต่างหากเนี่ยความรู้ที่บริบูรณ์ เป็นความรู้ที่รู้ว่ามันจบ มันจบแล้ว นะเรื่องนี้มันจบแล้ว มันไม่มีความรู้มันไม่มีอะไรมันไม่ได้เป็นอะไรคือมันจบแล้วเรื่องนี้ วิวัฒนาการแห่งความรู้ บริบูรณ์แล้ว นั่นเอง อ่ะก็ <laughs> พูดธรรมะ งดงามให้พวกเราฟัง นะ ฟังแล้วก็รื่นเริงนะ ฟังแล้วก็ หายเจ็บคอแล้วตอนนี้พูดไปพูดมาหายเจ็บคอ <laughs> แต่เดี๋ยวมันจะเจ็บขึ้นมาใหม่ <laughs> อ่ะโอเคแค่นี้แหละได้เวลาแล้ว